กระทรวงวัฒนธรรมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมจัดกิจกรรมจิตอาสาถวายเป็นพระราชถวายเป็นพระกุศลพร้อมกันทั่วประเทศครับ โดยพระพรหมวชิรมงคลเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนางยุพา นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ข้าราชการ เจ้าหน้าที่กรมการศาสนาและประชาชน เข้าร่วมในพิธีณศาลาการศาลาการการประเรียนวัดราชาธิวาสวิหาร เขตดุสิตกรุงเทพมหานครครับ ทางด้านนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ซึ่งนับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่ประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายเป็นพระกุศลที่มีพระจริยวัตรที่งดงาม ในการทรงงานจิตอาสาอย่างเข้มแข็ง ทรงเป็นต้นแบบของประชาชนทุกหมู่เหล่าในการสมัครใจช่วยเหลือผู้อื่น และทรงเป็นเจ้าฟ้าจิตอาสาของปวงชนชาวไทย ทรงร่วมกิจกรรมในโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจ ส่วนทางด้านนายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนาก็กล่าวว่า กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศล และถือเป็นโอกาสที่ดีที่ประชาชนทุกหมู่เหล่าจะได้ถวายพระพรครับ